สวัสดีครับ
เป็นไงตรุษจีน
ตรุษจีนนี้
มีคนมาขออั่งเปาหรือยัง
เมื่อกี้ขอบนนี่เลย ขอบน stage เลยฮะแต่ว่าเรามีแค่แบบ22 บาทเราก็ คิดอยู่จะให้ดีไม่ให้ดีถ้าให้เราก็อาจจะไม่มีเงินกินข้าว
อ๋อแต่เราไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็นอั่งเปาเป็นให้ใจเขาแทนก็ได้นะ
ใช่ อันนี้ให้อยู่แล้ว
เออรับไหมคะ
อันนี้
รับ
เออวันนี้เป็นไงชุดการแต่งตัวทำไมมันเรียบร้อยผิดปกติ
วันนี้เรามาในแบบธีมตรุษจีนเราก็ต้อง
ไม่แต่ของพี่เติ้ลน่ะไม่เรียบร้อยนะอันเนี้ย
ยังไง
เห็นไหมมันเห็นเนื้อเนี่ย
ทำไมน้องใส่ข้างในน้องต้องไม่ใส่ข้างในดิมันจะได้แบบ
ใช่
ไม่เป็นโปมากเลยนะถ้าเป็นแบบชุดข้างในชุดเดียวไม่ใส่อันเนี้ยคือโปเลย
เพราะว่าตอนนี้น้องเฟิร์สฟิตหุ่นมาเนาะมันต้องโชว์นิดหน่อย
จริงๆก็นิดนึงครับมันก็จริงๆต้องนิดนึงใช่ไหมครับพี่
อืม มันต้องให้โชว์นิดนึง
จริงๆครับจริงๆต้องนิดนึงแต่ว่าแบบ
อืม
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไว้โอกาสหน้า
อืม
เทศกาลหน้าเทศกาลหน้า
เทศกาลไหนเทศกาลไหนดีล่ะ ข้ามปีแล้วนะเฟิร์ส
อาจจะแบบสงกรานต์หรือเปล่า
โอ้ยสงกรานต์เหมาะเลยนะครับ
เออมี ตาข่ายตาข่ายเลยนะ
สงกรานต์
โอ้ยน่าจะได้นะ
ได้แต่เฟิร์สบอกพี่ว่าปีนี้เฟิร์สจะโชว์ไง พวกพี่ก็อุตส่าห์ตั้งใจมารอเลยนะ
แต่ไม่ใช่งานนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เทศกาลนี้
จริงๆก็ต้องโชว์ทุกงานนะ
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยพี่สไตลิสต์เขาจัดให้เพราะว่าเขาเห็นว่าอย่างเงี้ยเข้ากับน้องดีก็เลยเอาเป็น
อ่า
อย่างนี้ดีกว่าสามชั้นไปเลยอะไรเงี้ย
แต่มันร้อนเนาะเฟิร์ส
จริงครับงั้นถอดเลย
ไม่ได้ใจเย็นนะไม่ได้ <laughs> มันโป๊มันจะโป๊
มันไม่ได้โปเลย
อ่าเดี๋ยว
อ้าว
อันนี้คือพี่เติ้ลห่วงเหรอ
แมง
ไม่ใช่นี่เดี๋ยวแมงนี่โอ้ยนี่ใช่เลยเดี๋ยวแมงมาตอมถ้าแบบนี่เดี๋ยวมันจะถึงเนื้อถึงตัว ใช่ฮะ
อ่ะเมื่อกี้ spoil ว่ามีเพลง
ใช่ครับ
ครับ
ยังไงดีคะ
อ๋อเป็นซิงเกิลแรกของผมเลยครับ
น้องมีส่วนร่วมอะไรบ้างเพลง
โอ้มีเป็นเรียกว่าไงคิด แบบ
คอนเซปต์เพลง
ใช่ใช่คิดคอนเซปต์เพลงแล้วก็แบบ แต่ว่าไม่ได้แต่งเองนะครับแต่ว่าก็มาดูพวกแบบว่าเนื้อเพลงอะไรอย่างนี้ด้วยครับมาแบบปรับแก้บ้างแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
เมโลดี้แบบตรงไหนแบบดนตรีด้วยก็มีส่วนร่วมแบบแทบจะทุกอย่างเลยครับใช่
แล้วตอนเข้าห้องอัดเป็นยังไงบ้างพี่เติ้ลไปให้กำลังใจหรือเปล่า
อ๋อยังไม่ได้อัดเลยครับจริงๆอะผมมีคิวอัดไปแล้วครับแต่ว่าผมป่วยกระทันหัน
ใช่ช่วงที่
อ่า
ก็เลยแบบ
ผ่านมาน้องป่วยครับก็เลย
เลื่อนมาก่อน
อาจจะเลื่อนก่อนแต่ว่าคือแผนหลังจากเนี้ยที่เต้นได้ยินมาก็คือเขาเตรียมทุก
แต่ว่าก็เดี๋ยว
process ไว้แล้วอัดปุ๊บทำนู่นทำนี่ก็
ใช่ พออัดปุ๊บก็ใกล้ ก็อีกไม่นานเลยใช่ครับ
ใช
แล้วพี่เติ้ลจะไปให้กำลังใจหรือเปล่าตอนไปอัดเพลงอ่ะ
่ อันนี้ดูว่าน้องอยากให้ไปให้กำลังใจหรือเปล่าถ้าน้องไม่น้อง
ไปสิ
ได้นะ
เออ
เดี๋ยวไป
อ่าเล่น
แบบเดี๋ยวไป
อ่าถ้าแต่พี่เติ้
ให้กำลังใจ
ลติดธุระก็ไม่เป็นไร
ว่างว่างว่างถ้าน้องอัดเพลงไงก็ว่างเพราะว่าเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกของน้องเราก็อยากแบบ
อ้าว
เออ
เราก็อยากไปดูว่าเออแบบน้องอัดเป็นไงอะไรเงี้ยไป
แล้วอยากมีส่วนร่วมไหมไปคอรัสให้เขาอะไร
ไม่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 เป็นเพลงน้องเราก็อยากให้แบบให้น้องได้แบบทำเต็มที่ในสิ่งที่น้องอยากทำใช่ไงถ้าสมมุติว่าอ่ะมัน มีเพลงคู่เราค่อยแบบร่วมงานกันอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
เออแสดงว่ามีแผน
ไม่อันนี้ไม่รู้
โอ้ย ยังไม่มีครับอันนี้
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเพลงซิงเกิลเดี่ยวของน้องก็อยากให้น้องได้แบบทำผลงานเดี่ยวของน้องออกมาได้แบบตัวของน้องเองแล้วเต็มที่เอามาให้ทุกคนได้ฟังเพลงเพราะๆใช่ครับ
อ่า น้องเฟิร์สเป็นไงในที่สุดก็จะแบบว่ามีซิงเกิลแรกของเราแล้วที่เป็นของเรา
ก็ดีใจครับแล้วก็ แบบอยากปล่อยออกมาให้แบบทุกคนได้ฟังแล้วครับก็
อืม
อืม
ผมจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดเลยครับ
เออ แล้วเมียสรุปเรามีคิดไหมเรามีส่วนร่วมทุกอย่าง ค่าตัวฟรีนะทางเนี้ย
ไม่คืออันนี้เราไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าก็อยากให้น้องแบบได้ตัดสินใจในงานของน้องเองแหละครับแบบว่าเนาะใช่ครับ
เออ เขาเราไม่คิดหรอกไปเป็นเอ็กซ์ต้าเดินในมีคอน
อ่ะงั้นได้งั้นเดี๋ยวจะเล่นได้อันนั้นฟรีเลยเดี๋ยวเป็นแบบเบลอๆอยู่ข้างหลัง
เออ
เบอร์เบลอ
เออเบอร์
แล้วก็เดินผ่าน
แต่ว่าความรักเรามันชัดหรือเปล่าพี่เติ้ล
อันนี้ <coughs> ครับผมอันนี้เทศกาลตรุษจีนไง
เอาก็ตรุษจีนก็รักแบบจีนรักแบบตรุษจีน
ลากไปแบบตรุษจีนก็แบบเป็นบอกไอ้นี่อะไรอย่างงี้เออ
อ่า เออบอกใครไม่ได้บอกพี่แน่นอนอะ
บอกทุกคนนี่บอกทุกคนนี่ที่ดูอยู่ใช่บอกทุกคน
เออ อ่าแต่ว่าเรียกว่าคู่เรามันก็แบบผ่านมาได้เกือบปีแล้วไหม
ปีแล้วใช่ไหม
จะครบปีเมื่อไหร่
จะครบอ๋อจะครบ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 
ถ้าเอาตามเขาเรียกว่าอะไรแบบ วันที่เราเปิด
อ่าฮะ
<coughs> แบบเป็น official ก็
เอาวันที่เรานับดีกว่า
ยังไม่แต่ถ้าวันที่แบบ ที่ผมพูดใน vlog กับพี่เติ้ลก็น่าจะ ถึงแล้วไหม
ถึงแล้วไหมนะ
งั้นพี่ถามดีกว่า
ฮะ
คู่เก่งน้ำปิงอ่ะเขามีไปดินเนอร์คู่เรายังไง
ใกล้แล้ว
เขาไปดินเนอร์เหรออ๋อเขาไปดินเนอร์มาเขามีแบบว่า
อ๋อครบปีไงใช่ไหมเห็นอยู่
ใช่ครบปี
เออ
ไอ้แมงอ่ะ
แต่เร
แมงอ่ะ
าก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าแบบหนึ่งปีครบหนึ่งปีเรา จะทำอะไรจะไปไหนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็
เออ
ต้องรอดู
มีคิดไว้ครับก็มีจริงๆอาจจะแบบไปกินข้าวง่ายๆกับน้อง
น้องเฟิร์นมีในใจไหม
ยังก็พี่เติ้ลชวนไปไหนก็ไปหมดนะครับ
อ๋อทำไมเดี๋ยวนี้ตามใจพี่เติ้ลทุกอย่างเลยเหรอ
อ๋อไม่เพราะว่าแบบให้พี่เติ้ลคิดว่าผมจะชอบด้วยไงถ้าแบบพี่เติ้ลคิด
อ๋อ
พี่เติ้ลจะรู้ว่าแบบผมชอบอะไรอะไร
ชอบอะไรคะ
แบบชอบไปไหนชอบทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแล้วชอบพี่เติ้ลไหม
ไม่บอก
เออ พี่เติ้ลเป็นไงไม่เจอกันนานดีไหมคะ
ครับ ดีฮะ
สั้นๆ
ดีฮะ
อ่าคิดว่าเขาชอบเราไหม
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
แต่เราชอบเขาไหมล่ะ
เราชอบในตัวเขาอยู่แล้วเขาเป็นไงเราก็ชอบในตัวเขาอยู่แล้วใช่ครับ
อ่าเนอะอ่าเนอะไม่ให้เขินไปกว่านี้อ่าให้น้องเฟิร์สฝากซิงเกิลแรกแล้วให้พี่เติ้ลฝากเข็มจีราหน่อย
อ๋อ
ได้เลยครับ
อ๋อได้เลยครับก็ขอฝากซิงเกิลแรกของผมด้วยนะครับผมก็เร็วๆนี้มาแน่นอนครับ
ครับผมก็แล้วก็ขอฝากเข็มจีราต้องรอดนะครับปีนี้ก็ น่าจะได้ดูแน่นอนก็ฝากทุกคนกับ ซีรีส์เรื่องนี้พวกเราตั้งใจมากจริงๆขอฝากด้วยครับเข็มจีราครับ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ